ผมประเสริฐวิไกโกศลร้านนพคุณจิวเวลรี่ จังหวัดนครราชสีมานะครับ ผู้ออกแบบและผู้ทำมงกุฎให้กับ Miss Grand นครราชสีมาเข้าสู่ปีที่สามนะครับ และมงกุฎ Miss Grand ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ เราได้สร้างอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดนครราชสีมา คือ คุณย่าโมและลายล้อมด้วย ช่อใบมะกอกเป็นเพชรรูปมาคี สองชั้นนะครับ เพชรมาคีและช่อใบมะกอกนี้ซึ่งซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ ต่อด้วย ทั้งสี่ด้านนะฮะเป็นประตูเมืองของจังหวัดนครราชสีมา มีประตูพลแสน ประตูพลล้าน ประตูชัยนรงค์ ประตูชุมพลนะครับ ส่วนด้านหลังของมงกุฎนะฮะ เราสร้าง เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันที่ทุกคนสวมใส่หน้ากากกัน มงกุฎ Miss Grand นครราชสีมา เราจึงได้สร้างเป็นหน้ากากอนามัย เพชรเช่นกันนะฮะ เพื่อให้เข้ากับสถานการณ์ที่ ทุกคนต้องสวมใส่ หน้ากากอนามัยกัน Miss Grand นครราชสีมาปีนี้จึงต้องสวมใส่หน้ากากเพชรด้วยเช่นกันครับ
ดีทัศน์นะครับที่ได้แสดงออกถึงความตั้งใจของผู้ที่จัดทำมงกุฎประจำตำแหน่ง Miss Grand นครราชสีมา สองพันยี่สิบสอง โดยนพคุณจิวเวลรี่นั่นเองนะครับ คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งช่วงที่เป็นอีกหนึ่งไฮ